สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ YouTube โต๊ะพังนะครับจันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กับวันลุมพินี แปดสิบเก้า นะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์วิจารณ์คู่เอกภาคอินเตอร์ไปแล้วนะ วันนี้เรามาวิเคราะห์วิจารณ์คู่รองคู่เอกกันบ้างนะครับ เป็นคู่ระหว่างเพชรน้ำโขงมงคลเพชรนะครับ จะพบกับปฏักนิลซินบีมวยไทยนะ คู่นี้เป็นคู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ มวยไทยแคชเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะเรามาดูทางด้านเพชรน้ำโขงกันก่อนนะ เพชรน้ำโขง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ปอนด์นะครับ ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ส่วนสูง ห้าฟุตแปดนิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซน ชาวสปปลาวนะครับ อายุ ยี่สิบ ปี ซ้อมอยู่มงคลเพชร เพชรน้ำโขงเนี่ยชกในรายการวันมาทั้งหมด สี่ ไฟท์นะ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ ชนะน็อก สอง ครั้งนะครับ ชนะคะแนนทั้งหมด หนึ่ง ครั้งนะครับ สถิติ สาม ไฟท์ล่าสุดนะก็ชนะ อิโกโอตะนะครับ เป็นการชนะคะแนนนะ แล้วก็ชนะน็อกยกแรกลูกขวัญสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ไฟท์ล่าสุดก็แพ้คะแนนนะครับ พิชิตชัย พี เค แสนชัย นะครับ ทางด้านมงคลเพชรนะมงคลเพชรเนี่ยเป็นมวยสูงยาวนะครับ เป็นมวยจากสปปลาวนะครับ ก็อาวุธครบเครื่องนะ ต่อยรัดกุมนะครับ ก็ออกแข้งมีหมัดที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางด้านคู่ชกของเขากันบ้างนะครับ ปฏักนิล ซินบีมวยไทย ปฏักนิลนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ปอนด์นะ ห้าสิบห้าจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ส่วนสูง ห้าฟุตหกนิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซ้อมอยู่ซินบีมวยไทยนะครับ ทางด้านปฏักนิลเนี่ยเข้ามาชกในรายการวันแค่สองไฟท์นะครับ ก็ชนะ ทางด้านมาจิสคาลิมี่นะ แล้วก็ตีใหญ่ พี เค แสนชัยนะครับ เป็นการชนะคะแนนทั้งสองไฟท์เลยนะ ทางด้านปฏักนิลเนี่ยปะตัดปฏักนิลเนี่ย อ่า อ่ะขออภัยอ่ะปฏักนิลเนี่ยปฏักนิลเป็นมวยครบเครื่อง นะครับ มีหมัดมีศอกนะ วงนอกวงในก็มีนะครับ พื้นเดิมนะเป็นมวยครบเครื่อง อ่าเดินได้ถอยเป็น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกกันสักนิดนึงนะครับ สักครู่นะ ไม่ใช่ มั่วแล้ว มาดูเพชรน้ำโขงกันก่อน อ่ะ เพชรน้ำโขงนะครับสถิติในรายการวันก็ชนะสามแพ้สอง นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ในในสถิติ ตรงนั้นมันชนะสามแพ้สองเหรอ อ๋อใช่ใช่ เฮ้ยในนี้มันชนะสามแพ้หนึ่ง นะมันต้องชนะสามแพ้สองใช่ใช่ ขออภัยนะครับสถิติแม่งมั่วจริงๆอ่ะ ชนะสามแพ้สองนะในรายการวันนะครับแต่ถ้าเป็นมวยไทยนะสถิติรวมเนี่ยก็ชกมาทั้งหมดห้าสิบไฟต์นะชนะสี่สิบสองแพ้เจ็ดเสมอหนึ่ง นะครับ ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะมาดูสถิติตรงนี้กันนิดนึงนะครับการออกอาวุธของทางด้าน เพชรน้ำโขงนะต้องบอกว่า ครึ่ง ท่อนบนขึ้นไปนะครับ จะมีความ balance ค่อนข้างดีนะก็คือส่วน head และก็ body ก็คือส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวนั่นเองนะครับ เนื่องจากเพชรน้ำโขงเนี่ยมีหมัดที่ค่อนข้างคมนะแกก็ออกหมัดได้ได้ดีนะครับมีศอกด้วยมีศอกเสริมด้วยนะครับแล้วก็ มีแข้งที่ออกได้ เรียกได้ว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะแล้วก็ในก็ก็มีนะครับคือเป็นมวยครบเครื่องอ่ะสำหรับ เพชรน้ำโขง นะส่วนระบบป้องกันตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพชรน้ำโขงเนี่ยไม่ใช่มวย สายพลิ้วอะไรนะครับแต่เป็นมวย ต่อยรัดกุมอ่ะนะกาดสูงนะครับแล้วก็ เก็บกันได้ได้ได้ดีนะครับแต่จะไม่ได้ออกแนวแบบพลิ้วออกซ้ายออกขวานะครับ ก็เป็นมวย เป็นมวยบล็อกหมัด นะบล็อกแข้ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ปฏักนิลกันบ้าง ปฏักนิล ปฏักนิลซินบีมวยไทยนะครับก็ในรายการวัน ชนะสองไฟรวดนะสถิติรวมก็ชกมา ร้อยกว่าไฟร้อยสองไฟชนะแปดสิบสองนะครับแพ้สิบแปดเสมอสองนะส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะครับ การออกอาวุธของทางด้านปฏักนิลเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายๆกับทางด้าน เพชรน้ำโขงเลยนะ เพียงแต่ว่า สถิติที่นับเนี่ยเขา เขามาชกในรายการวันน้อยกว่าไงนะแต่สถิติใกล้เคียงกันเลยเพียงแต่ว่าสลับกันบนล่างนิดเดียวระหว่าง หัวกับลำตัวนะครับคือ ปฏักนิลเนี่ยจะออกแข้งน้อยกว่าทางด้าน เพชรน้ำโขงนะแต่จะออกหมัดมากกว่านะจากที่ดูนะครับ ระบบการป้องกันตัวเหมือนกันเลยเป็นมวยเหมือนกันคือเป็นมวยครบเครื่องแต่ไม่ใช่มวยที่แบบพลิ้วอะไรก็เป็นมวยเก็บการอาวุธอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันเลยดีกว่า นะ ลักษณะมวยก็คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ มาดูข้อมูลเปรียบเทียบนะส่วนสูงเนี่ยทางด้าน เพชรน้ำโขงเนี่ยจะสูงกว่าจะได้ลอยกว่านะครับประมาณห้าเซนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ นะครับแล้วก็ได้สดกว่าแต่สดกว่าไหมก็อายุห่างกันปีเดียวเองสดทั้งคู่นะพูดถึงสดทั้งคู่ สถิติก็ เพชรน้ำโขงเนี่ยจะมาชกในรายการวันเนี่ยเยอะกว่านะครับถ้าพูดถึงประสบการณ์ในรายการวันนะเพชรน้ำโขงจะดีกว่า นะมาถึงสถิติตรงนี้นิดนึงนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างที่ผมบอกนะว่า ใกล้เคียงกันเหมือนชกกับเงาตัวเองนะครับเพียงแต่ว่า เพชรน้ำโขงเนี่ยเขาสูงกว่าไงเขาก็ต้องเป็นมวยที่ออกแข้งอยู่แล้วเพราะว่า มวยสูงเนี่ยมันจะได้ยาวใช่ไหม พอออกแข้งไปเนี่ยคู่ต่อสู้มันก็ไม่ถึงตัวนะครับถึงตัวยากนะเขาก็จะออกแข้งมากกว่าส่วน ปฏักนิลเนี่ยเขามีรูปร่างที่เตี้ยกว่านะปฏักนิลเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ การที่เขาจะไปออกแข้งมากๆเนี่ยมันหน้ามันเปิดนะคือด้วย ระยะแข้งเนี่ยเขาไม่ได้ยาวขนาดเหมือนเพชรน้ำโขงนะออกแข้งมากๆหน้าเปิดโดนสวนก็มีสิทธิ์หล่นได้นะครับและตัวเขาเองเนี่ยเป็นมวย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้าไม่ลอยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยออกแข้งเท่าไหร่นะเฉพาะ อ่า ที่เขามั่นใจจริงๆนะว่าจะไม่โดนสวนน่ะนะครับเนี่ย มาถึงสถิติการป้องกันตัวก็เหมือนกันนะครับเป็นมวยเหมือนกันเลยนะ คู่นี้นะ รูปมวยเนี่ยผมดูว่ามันจะเหมือนกันนะครับก็อาจจะผัดกันเดินผัดกันถอยนะครับอาวุธเนี่ยผมมองว่าทางด้านปฏักนิลเนี่ย รุนแรงกว่าเพชรน้ำโขงเนี่ยอาวุธก็ถือว่าคมนะครับแต่ความหนักแรงเนี่ยมันยังสู้ของปฏักนิลไม่ได้ อ่า เหมือนกับไฟล่าสุดอ่ะกับพิชิตชัยนะครับที่แพ้คะแนนไปเนี่ย ไม่ได้ออกเข้าเป้าน้อยกว่าเลยนะแต่ความหนักแรงเนี่ยมันมันมันเห็นได้ชัดเลยพิชิตชัยออกมามีสะดุ้ง นะครับแต่เพชรน้ำโขงออกไปเนี่ยเขา เขาทนได้ นะ มันก็จะออกแนวคล้ายๆกันเลยแหละกับกับไฟที่แล้วนะครับถ้าเพชรน้ำโขงมาเนี่ย ไม่ถึกไม่ทนกว่าเดิมเนี่ยผมว่าวันนี้ผ่านปฏักนิลค่อนข้างยากเลยแหละเพราะว่าสไตล์การชกมันคล้ายๆกันนะก็เตะไปบล็อกใครบล็อกพลาดก็โดนนะครับผัดกันลุกผัดกันรับนะแต่วันนี้ผมมองว่าอย่างหนึ่ง ที่มันทำให้ผมตัดสินใจ ฟันธงได้นะก็คือเรื่องน้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี่ยอาจจะมองว่าทางด้าน พอๆกันทั้งสองคนเนี่ยพอๆกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า คนที่เคยดูมวยไทยเนี่ย เราจะรู้เลยนะครับว่าปฏักนิลเนี่ยเขา เขาดูใหญ่กว่าเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าปฏักนิลเนี่ย เรามาดูสถิติตรงนี้ก็ได้นะครับปฏักนิลเนี่ยชกในรายการวันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะแต่ว่า เขาชกห้า ห้ายกเนี่ย ไม่มีต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ นะก็คือ มีก็คือช่วงนู่นน่ะ ปีหกห้านู่น นะ ก็คือเขาชกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับส่วนทางด้าน เพชรน้ำโขง เพชรน้ำโขงเนี่ยตอนชกมวยไทยเนี่ย ก็ชกอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะแล้วก็อยู่พวกรุ่นห้าสิบห้ากิโลกรัมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ทำให้ดูว่า รูปร่างเนี่ย มันจะ มันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันไหมนะครับคือใน ในมวยห้ายกนะคือคือพื้นเดิมก่อนที่เขาจะมาชกในรายการวันเนี่ย รายการวันนี่ถือว่าเป็นอีเวนต์พิเศษนะ ที่จะมา ที่นักมวย จะมา คว้าเงินรางวัลโบนัสกันนะ นะครับเหมือนเป็นอีเวนต์พิเศษนะแต่พื้นเดิมเขาก็คือมวยไทยห้ายกกันมาก่อนอยู่แล้วนะในพื้นเดิมมวยไทยห้ายกเนี่ย เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอาจจะต่อยกันไม่ได้ด้วยซ้ำนะเพชรน้ำโขงเนี่ยมาทีหลังเยอะ นะกระดูกชั่วโมงบินในมวยห้ายกเนี่ยผมดูอาจจะชกกันไม่ได้ นะครับเพชรน้ำโขงเนี่ยเจอใครมามั่งอ่ะ เนี่ยเพชรน้ำโขงชกอยู่ในแฟร์เทคไฟท์อ่ะนะครับ เจอพวก ต้นศักดิ์ศรีโอปอฟ้าใสตอหมอสีอย่างเงี้ยคือเป็นมวยที่ ผมไม่รู้จักอะนะ อืม เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ชกในรายการใหญ่ๆสักเท่าไหร่นะส่วนปฏักนิลเนี่ย ปฏักนิลเนี่ยเขาชกอยู่ในรายการ รายการมาตรฐานเลยห้ายกนะครับเป็นมวยแบบ เบอร์ต้นๆเลยด้วยซ้ำ นะคือถ้าเป็นห้ายกขึ้นมาเนี่ย มันมันมันชกกันไม่ได้นะครับเอาวันเนี้ย วันเนี้ยแต่รูปวันเนี้ยมันมาอยู่ในรูปแบบของ ของมวยสามยกที่เป็นมวยนวมเล็กนะครับแล้วก็ไม่มีการกินเหลี่ยมกินทรงไม่สนลูกมวยนะขอแค่ออกอาวุธเข้าเป้าหนักแรงกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครน็อกนับได้ก็ชนะไปเลยนะพอออกมาในรูปนี้นะแล้วเพชรน้ำโขงเนี่ย ชินประสบการณ์มากกว่าด้วยนะครับมันก็เลยทำให้คู่นี้ออกมาชกกันได้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่าทางด้านปฏักนิลเนี่ยเขาก็ขยับเนื้อขยับตัวในรายการมาถึงสองไฟต์แล้วแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับและตัวเขาเองผมดูนะว่าสไตล์การชกของวันเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีกับสไตล์การชกที่เขาชกห้ายกอยู่นะครับ ฉะนั้นวันนี้ ทัศนคติ นะผมเนี่ย ก็ยังมองไปทางปฏักนิล นะครับมองไปที่เนื้อตัวที่ ผมมองว่าเขาเคยอยู่ในเวทที่ใหญ่กว่าแล้วกัน นะเคยปะทะกับนักมวยที่ คือรูปร่างใหญ่อะนะรูปร่างที่มันเป็นเวทที่ใหญ่ ใหญ่กว่าเพชรน้ำโขงนะในมวยห้ายกมาแล้วมาก่อนนะครับส่วนเพชรน้ำโขงเนี่ย ผมก็ว่ายังดูอ่อนแอนไปสักนิดสักหน่อยนะคือธาตุทรหด นะครับหรือความน้ำอดน้ำทนเนี่ยอาจจะดูยังยัง ยังน้อยไปนิดนึงโดนยังดูเก็บอาการไม่ค่อยอยู่นะครับแล้ววันนี้ปฏักนิลหมัดแกค่อนข้างคมนะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าปฏักนิลนะอาจจะ อาจจะชนะน็อกซะด้วยซ้ำนะครับวันนี้นะแต่ว่า ก็ไม่ไม่ได้เสมอไปนะครับก็อาจจะชนะคะแนนนะเรื่องน็อกนับนี่มันก็เป็น เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่านักมวยทุกคนเขาไม่อยากโดนน็อกอยู่แล้วนะครับยิ่งนักมวยสองคนนี้นะเขาต่อยรัดกุม นะครับฉะนั้นเขาไม่อยากโดนน็อกอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายแต่ผมมองว่าทางด้านเพชรน้ำโขงแกมีอาการง่ายไง นะแล้วหมัดของปฏักนิลค่อนข้างคมนะครับวันนี้ออกชอบไปที่ปฏักนิล อ่าสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์กันวันนี้เราก็ ฟันธงกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาวันหน้า มีคู่มวยดีๆเด็ดๆนะหรือคู่มวยที่คิดว่ามันจะพลิกล็อกอะ่ะ ผมจะมาจัดให้นะครับแล้วผมจะวิเคราะห์ให้ละเอียดถี่ถ้วนกว่าเดิม นะครับสำหรับใครที่ อ่า อยาก ได้ทีเด็ดนะ ทัศนคติแบบชี้ชัดกว่านี้นะครับฟันธงกว่านี้นะก็แอดเข้ากลุ่มบ้านเขียวได้นะครับในรายละเอียดด้านล่างนะครับละกันนะครับ อ่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะอ่ะวันนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ